ในคลิปนี้นะครับผมนะ ผมได้รวม 5 อันดับ seed หมู่บ้านกลางน้ำที่น่าเล่น และเหมาะเอาชีวิตรอดใน Minecraft เวอร์ชัน 1.20 มาให้คุณผู้ชมได้ไปลองเล่นกันเนาะ ซึ่งจะมี seed ไหนที่น่าเล่นและถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างก็ไปดูกัน โอเค ก็มายัง seed แรกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะเกิดยังหมู่บ้านไทก้าแห่งนี้ ซึ่งก็ถ้าหากเราเดินมาเนี่ย ก็เจอยังหมู่บ้านเลยเนาะ ซึ่งก็หมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านแบบกลางน้ำแบบโอ้โห โดยสมบูรณ์แบบเลยเนาะ ซึ่งถ้าหากเราดูทำเลเนี่ยจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านนี้โอ้โห แบบว่าบอกได้เลยว่าแบบเป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่แบบว่าทำเลสวยมาก ซึ่งก็จะเห็นแบบว่าเกาะฝั่งนู้นอีกเนาะ ซึ่งก็เกาะตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมแบบว่าสามารถแบบว่ามาทำแบบสร้างบ้านก็ได้เนาะ ซึ่งก็ถามว่าเหมาะไหมก็เหมาะนะครับผมนะ และก็อีกอย่างเลยนะครับผมนะหมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านขนาดเล็กเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านปานกลาง ซึ่งก็เหมาะแก่การแบบว่าที่เราจะทำแบบว่าฟาร์มหรือว่าทำอะไรก็ได้เนาะ ซึ่งแบบหมู่บ้านมันไม่เล็กเกินไปเนาะ ก็สามารถแบบว่าเพาะพันธุ์ NPC ได้ง่ายเลย แล้วก็ยังมีแบบว่าพวกสัตว์อีกเนาะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับเพาะพันธุ์ทำเตียง เอ้ยเตียงก็มีแล้วนี่หว่า หาเอาจากหมู่บ้านเนาะ ซึ่งก็อาจจะทำแบบว่าเป็นอาหารก็ได้แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่คนจะทำ มายังหมู่บ้านกลางน้ำ seed ที่ 2 กันบ้าง ซึ่งเราจะเกิดยังหมู่บ้านแห่งนี้เลย นี่ ก็หลังจากที่เราแบบว่าเดินมาเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันจะมีกองโจรแล้วก็ประตู Nether อยู่โห ซึ่งบอกได้เลยว่า <laughs> ดูดิ ทำไมมันมาอยู่แบบนี้ได้อะซึ่งก็แบบว่าเป็นอะไรที่แปลกดีเนาะสำหรับคนแบบว่าอยากได้หมู่บ้านกลางน้ำแปลกๆเนาะ ก็นั่นแหละครับ คือ <laughs> มันแปลกจริงนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแบบว่ากระท่อมแม่มดด้วยเนาะ ซึ่งก็แบบว่าทำฟาร์มของการปรุงยาได้เนาะ ซึ่งก็นั่นแหละครับ แล้วแต่คนจะทำ แล้วก็หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นแบบว่าหมู่บ้านปานกลางเนาะ ซึ่งก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผมนะ ส่วนทำเลนั้นก็ถามว่าดีไหมผมตอบได้เลยว่าก็ดีอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพื้นทะเลทรายเนาะ ก็สร้างบ้านได้แหละมั้ง ก็มายัง seed หมู่บ้านที่ 3 แล้ว ซึ่ง seed หมู่บ้านกลางน้ำที่ 3 นี้ผมขอบอกไว้เลยว่า seed นี้น่าจะเป็น seed ที่ดีที่สุดสำหรับคลิปนี้เนาะ ซึ่งก็หลังจากที่เราแบบว่าเกิดมายังหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเนาะ ให้คุณผู้ชมแบบว่าสำรวจไปเลย ซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมแบบว่าสำรวจเสร็จแล้วเนาะ ซึ่งก็จะเห็นหมู่บ้านกลางน้ำที่แบบว่า perfect เท่าที่สุดแบบเท่าที่ผมเคยแบบเล่นมาและหาเจอมาเนาะ ซึ่งก็ด้วยรูปร่างหน้าตาของเขานั้นคือแบบว่าเรียงกันแบบว่าค่อนข้างสวยเนาะ แล้วก็หมู่บ้านนั้นจะเป็นแบบว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยโอ้โห จะเห็นได้ว่าคือแบบ ดูดิ คือแบบว่าทำเลแบบมันดีมาก แถมแบบเขาเรียกว่ายังไงดีอะหมู่บ้านแบบก็เรียงกันแบบว่าสวยมากเลยเนาะ ซึ่งโหเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่อีก แบบว่าโอ้โหเอาชีวิตรอดแบบว่าชิลๆเลยอะส่วนรูปร่างนั้นก็บอกได้เลยว่าโห perfect ที่สุดแล้วเท่าที่ผมแบบว่าเคยเจอมาเนาะ ก็ดูดิอยู่กลางน้ำไม่พอ รูปร่างหมู่บ้านนั้นยังสวย โอ้โห เอาละครับผมนะก็มายัง seed ที่ 4 แล้ว ซึ่ง seed ที่ 4 เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเกิดยังหมู่บ้านแห่งนี้เนาะซึ่งก็เป็นหมู่บ้าน จะเป็นหมู่บ้านแบบว่าเรียกว่าใหญ่ได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเนาะ โอ้พอเรามาดูจากมุมสูงเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เนาะซึ่งก็ผมบอกได้เลยว่า seed นี้เนี่ย เป็น seed ที่ดีมากแบบรองจาก seed ที่3เลยเนาะซึ่งหลังจากที่เราแบบว่าสำรวจหมู่บ้านตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมแบบว่าหันไปฟังบ้านอะไรหันไปทางซ้ายดิเอ้ยทางขวาสิ ก็หลังจากที่เราแบบว่าหันมาทางขวาเนี่ยก็จะเจอยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นแบบว่าหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านแบบว่าปานกลางเนาะซึ่งก็โหแบบว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่มารวมกับปานกลางนี่แบบใหญ่สุดๆไปเลยอะ โหผมบอกได้เลยว่าคือแบบว่าจะฟาร์มของแบบทีนี่อิ่มจัดเลยเนาะ2หมู่บ้านอะหรือว่าคุณผู้ชมแบบว่าอยากจะเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนเนาะก็แบบว่าแบ่งคนละหมู่บ้านไปเลยเนาะแล้วแต่คนจะแบ่งเนาะว่าจะเอาแบบว่าฝั่งใหญ่หรือว่าฝั่งกลางเนาะก็แล้วแต่เลยซึ่งถ้าหากเราดูจากมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าหมู่บ้าน2หมู่บ้านเนี่ยนะก็แบบว่ามันอยู่ใกล้กันมากๆเลยเนาะ เอาละครับผมนะก็มายัง seed สุดท้ายแล้ว ซึ่ง seed สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเกิดยังหมู่บ้านร้างแห่งนี้เนาะซึ่งก็ เป็นอะไรที่แปลกดีเนาะสำหรับคนแบบว่าอยากลองจะแบบว่าเอาชีวิตรอดแบบว่ากับหมู่บ้านร้างบ้างในส่วนเริ่มต้นก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะก็มีอาหารมาให้ด้วย <laughs> ก็ถามว่า มันให้เยอะไหมก็ เยอะอยู่แล้วมั้ง ในส่วนทำเลของหมู่บ้านนี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะเนื่องจากหมู่บ้านนั้นเป็นแบบว่าหมู่บ้านที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มาก จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็มีพื้นที่อยู่เนาะซึ่งก็เหมาะสำหรับแบบว่า สร้างบ้านหรือว่าจะทำอะไรบลาบลาบลาก็แล้วแต่คนจะชอบ โอ้ ในส่วนทะเลนั้นคือผมอยากรู้ว่าแบบว่ามันคือไบโอมอะไรอะ คือแบบว่าผมชอบไบโอมนี่นะแบบคือมันมีปะการังแล้วก็อะไรเนี่ยที่แบบว่ามันให้แสงใต้น้ำอะผมลืมชื่อว่ามันคืออะไรเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยลืมชื่อแต่ผมชอบนะ คือแบบว่ามันสวยดีอะสำหรับ seed นี้เนาะ